EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า สี่ Step การให้กำลังใจและปลอบใจใครสักคนเป็นภาษาอังกฤษ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงกำลังใจกันอีกแล้วนะครับ หากวันนี้เราพบว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ แล้วเราเนี่ยอยากจะปลอบใจเขาเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่แค่การแสดงออกเพียงอย่างเดียวนะครับ จะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยดีกว่าว่า สี่ Step ที่พี่เอกจะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็นการให้กำลังใจและปลอบใจใครสักคนนะครับ จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะครับ พี่เอกมีคำเท่ๆมาฝากจากทีมงาน Engnow นะครับสำหรับคนที่อยากจะปลอบใจคนอื่นนะครับ ประโยคที่สามารถพูดได้เช่น You can always talk to me and if you're ready I'm all ears ประโยคนี้นะครับอาจจะดูเท่ๆนะครับอย่าง I am all ears นะครับนั่นไม่ใช่หมายความว่าเราเนี่ยมีหูเยอะนะครับ เรามีแค่สองหูนะ แต่เป็นการบอกว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังเธอแล้วนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ในสถานการณ์ที่พร้อมจะรับฟังเรื่องราวของเขานะครับ แล้วก็ระบายมันออกมานะครับผมโอเค ถ้าพร้อมที่จะระบายแล้วก็รับฟังแล้วเนี่ยมาฟังกันต่อเลยดีกว่านะครับ Listen up นะครับในช่วงเวลาที่ชีวิตที่สับสนวุ่นวายเนี่ยเรียกได้ว่า overwhelmed นะครับหรือว่าในยามที่ท้อแท้หรือว่า feel desperate นะครับมักจะต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องคุยหรือว่าปลอบใจเราก็ได้นะครับ แค่ให้รู้ว่าเขาจะอยู่ข้างเราเสมอ ซึ่งหน้าที่ของเราคือการรับฟังนะครับ ซึ่ง listen กับ hear นะครับจะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ listen นั้นคือการที่เราได้ยินและเข้าใจในข้อความและคิดตามเขานะครับ แต่ในขณะที่ hear นะครับนั่นคือการได้ยินแต่ไม่ได้คิดอะไรตาม สรุปง่ายๆในขั้นตอนแรกนะครับก็คือ listen เท่ากับ hear บวก understand นะครับ เป็นการฟังด้วยความเข้าใจเขานะครับผมก็คือฟังแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบเขาบอกความรู้สึกที่เขาส่งมาให้เรานะครับ ส่วน hear ที่เท่ากับ hear นะครับ เป็นการฟังแบบให้เขารู้ว่าเราเนี่ยนั่งฟังเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องแสดงความเห็น แต่ให้เขารับรู้ว่าเราจะอยู่ข้างเขาเสมอนะครับ มาถึงใน step ที่สองนะครับ เราเรียก step นี้ว่า cuddle นะครับ หรือว่าโอบกอด จะเห็นได้ว่าไม่ใช้คำว่า hug นะครับ เพราะว่า cuddle นะครับนั้นมีความหมายคล้ายกับ hug นะครับ แต่ cuddle นั้นเป็นการโอบกอดอย่างนุ่มนวลด้วยความรัก อาจจะดูเวอร์แต่ความหมายของมันเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งพี่เอกต้องบอกเลยนะครับว่ามันแตกต่างจาก hug นะครับ ที่อาจจะหมายถึงการกอดเป็นมารยาทแค่นั้นก็ได้นะครับ สรุปไว้นะครับสำหรับ step ที่สองก็คือจำไว้ว่า cuddle นะครับมากกว่า hug นะครับ cuddle เนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่า hug นะครับผมโอเค พอถึง ใน step ที่หนึ่งนะครับการฟังไปแล้วนะครับ แล้วก็ step ที่ สอง การโอบกอดนะครับ ก็มาถึง step ที่สามนะครับเป็นการที่เราจะชวนเขาไปทำอะไรอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ share a walk นะครับ share a walk ไม่ได้หมายถึงการเดินไปข้างหน้านะ แต่คือคำที่เราไว้ชวนไปเดินเล่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Would you mind to share a walk with me? ประมาณว่าหรือว่าจะดีไหมถ้าเราไปเดินเล่นกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการเดินนั้นมีประโยชน์ต่างๆ มากมายนะครับ แน่นอนว่าพอเราเนี่ยไปเดินเล่นกันนะครับ มันจะไม่ใช่แค่เราเนี่ยนั่งฟังกันละกันนะครับ แต่เป็นการที่เราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็จะช่วยให้คนที่เขารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยเขาได้เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่เราจะใช้ลดความตึงเครียดได้นะครับผมยังไงก็ลองไปดูนะครับ share a walk นะครับ และใน step สุดท้ายนะครับ เมื่อเราเนี่ยเดินมาแล้วนะครับ เราก็อาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆ ก็อยากร้องไห้นะครับ หรือว่า cry it out นะครับ cry it out นะครับ เป็นการร้องมันออกมา บางกรณีที่มันหนักจริงๆนะครับ อยากจะปลดปล่อย ทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการร้องไห้มันออกมานะครับ หรือว่า cry it out นะครับ เราสามารถบอกกับอีกคนนึงนะครับ ให้เขาเนี่ยค่อยๆคคลายสิ่งที่เขาอึดอัดใจออกมานะครับ แต่ว่าเราอย่าไปบังคับเขานะ หรือว่าให้เขารู้สึกว่าต้องเค้นต้องพยายามมันออกมานะครับ ซึ่งให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ค่อยๆ ฟังเขาจนเขารู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าระหว่างทางเนี่ยเรารู้สึกอยากร้องไห้บ้างนะครับ เราก็ร้องไห้ไปร่วมกับเขาเลยนะครับ เป็นการปลดปล่อยสารพิษที่เป็นสิ่งไม่ดีออกมาทางน้ำตานะครับ หรือว่า to release poisons in the body นะครับผม สุดท้ายแล้วอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ทั้ง สี่ step นะครับ ให้เราเนี่ยมาทบทวนกันอีกทีนะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือการรับฟังนะครับ หรือว่า listen up นะครับ ค่อยๆ รับฟังเขานะครับ ไม่ต้องตัดสิน รับฟังอย่างเดียว แล้วก็ค่อยๆ สะท้อนให้กับเขานะครับ step ที่ สอง ก็คือ cuddle นะครับ หรือว่าการโอบกอดนะครับ ก็จะเป็นการกอดแบบจริงใจนะครับผม แล้วก็ step ที่ สาม เป็นการ share a walk นะครับผม เป็นการที่เราชวนเขาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เรียกได้ว่าจะได้ทำให้เขาเนี่ยลดความตึงเครียดได้นะครับผม และ step สุดท้ายเลยนั่นก็คือ cry it out นะครับ เป็นการร้องและก็ระบายมันออกมานะครับ ไม่ต้องเก็บเอาไว้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อยากฝากเพื่อนๆที่จะไปปลอบเพื่อนๆ หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยนะครับ ให้เรานึกถึงประโยคนี้ครับว่า Worrying and being sad won't stop bad thing from happening. It just stops you from enjoying the good. ความกังวลและการที่เราเศร้ามันไม่ได้ทำให้เรื่องแย่ๆนั้นหยุดลงเลย แต่ที่แน่ๆ มันหยุดเธอจากการเพลิดเพลินสิ่งที่ดีต่างหาก ฉะนั้นแล้วนะครับอย่าใช้เวลาอยู่กับความเศร้ากันนานเลยนะครับ เพราะโลกนี้มักสวยงามเสมอเมื่อเราเปลี่ยนจากภายในนะครับ พี่เอกและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะตื่นขึ้นมาดูดวงอาทิตย์ที่ยังขึ้นเพื่อเราเสมอนะครับ The sun will always set for you นะครับผม และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ See you soon.